เอา
อ่า
count down please.
เอ๊เอ๊ไปด้วยเอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ ไปด้วยเลยนะ
not yet not yet โอเค
ครับผมถูกต้องนะอย่าลืมนะถ้าลูกบอลลงท่อก็ช่วยลองบน
เฮ้ย
โอเค
โอ้ย โอ้โอ้ one more one more อีกครั้งนะฮะ โอ้ย โอ้ย จะมาที่แขนแล้วนะ
เออ
โอ้ย โอ้ย โอ้โอ้
โอเคถ้านักแสดงตกท่อให้ร้องโอ้โนนะครับผม
โอ้ โอ้น่ารักมากขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ครับ
Thank you.
อ๊บโอ้ย อ่ะจากขวามาซ้ายแล้วนะ
เฮ้ย จะข้ามมันยังไงเนี่ย
โอ้โห โอ้โนเลย
โอ้โนฮะ
โอเคฮะสมาธิโอ้ย เอาละฮะ จะยากขึ้นแล้วนะ โอ้โห
โอ้เย่อย่าลืมเย่ด้วยนะ
เออ โอเยโอเย
โอ้เย่
ขึ้นมาข้างบนเลยนะ
โอ้
บราโวอ่ะคราวนี้บราโวนะ
บาโวนะ ถ้าจากขาขึ้นมาบนขาอีกข้างเรียกบาโวเอ้ยศีรษะขอโทษนะบาโวนะฮะ
เอ้ยหัวหัวหัว โอ้ บราโว
เยี่ยมมากๆเลยนะ รักสิ
อ่ะ โชว์อ่า ชุดสุดท้ายชุดสุดท้าย last trick
ชุดสุดท้ายนะนักแสดงนะคณะต่อไปเตรียมตัวเลยนะ
ว้าว จะครึ่งได้ไหม
สักครู่นะครับรถกระบะนะฮะ เขาจะยืนบนกระดานทรงตัวนะครับหรือว่าโลลาโบล่านะครับโอ้ เออ
ลงก่อน
โอเค wait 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 wait
หาผู้ช่วยแล้ว
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ช่วยหน่อยได้ไหมฮะ
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ช่วยเลยฮะโอเค
โอเคโอเค ให้คุณแม่มาช่วยหน่อยเร็ว
เรียกคุณแม่ใช่หรือเปล่า
คุณอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
ชื่ออะไรครับ คุณกุ๊กไก่นะครับ
กุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กนะ
กุ๊กไก่กุ๊กไก่ คุณกุ๊กไก่นะครับถือลูกบอล โอเคลูกที่สี่ เอ่อส่งลูกสีส้มให้นะครับ โอเค <laughs> เอออ่าเข้าใจกันฮะเข้าใจกัน
เข้าใจฮะเราเป็น
เข้าใจ
เออสุดยอดฮะ
ไก่
Now she is not more Mukai, is Super Mukai.
ซุปเปอร์โม
เราบอกว่าตัวเองซุปเปอร์กุ๊กไก่แล้ว
ซุปเปอร์กุ๊กไก่แล้วนะ
เออ
พัฒนาเลเว ล
in Thailand we call ซุปเปอร์ตีนไก่ <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs>
ซุปเปอร์กุ๊กไก่ครับผม
ซุปเปอร์กุ๊กไก่โอเค
เย้
อ่ะปรบมือพี่กุ๊กไก่ด้วย
เห็นหน้าแล้วค่ะมันจ้องหน้า
Yes.
ไม่รู้จะ เดิน
My last trick, slam dunk, catapulting, catapult.
นักกระบุญ Yes. โอเค
อะไรนะ ทำไมคนแบบนี้
โอเค
โอเคครับเดี๋ยวพี่ซุปเปอร์กุ๊กไก่จะส่งลูกบอลสามลูกให้นักแสดงตอนอยู่ด้านบนนะแล้วก็อีกหนึ่งลูกจะไปวางไว้ตรงช้อนนะเด็กๆ
Alright.
When I do, only people.